สามอารมณ์สร้างความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ อารมณ์ที่หนึ่งก็คืออารมณ์หลงไหลคือ passion นั่นเอง คุณลองสังเกตตัวเองว่าคุณหลงไหลหรือว่าหลงรักในการทำอะไร สิ่งที่แสดงออกก็คือเวลาคุณทำมันแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าลืมเวลาไปเลยเวลาคุณหลงไหลในสิ่งไหน คุณก็จะรู้สึกอยากพัฒนาสิ่งนั้น แล้วก็เมื่อคุณอยากพัฒนาสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะก่อเกิดความสำเร็จให้กับคุณได้ อารมณ์ที่สองคืออารมณ์แห่งความสนุกเป็นตัวสำคัญเลยทำให้เราลงมือทำได้ยาวนาน แล้วก็สม่ำเสมอ เพราะว่าคุณรู้ว่าทุกครั้งที่คุณทำคุณจะมีความสุข มันทำให้คุณไม่กลัวในเส้นทางเวลามีอุปสรรคเกิดขึ้นมา คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่เกมเกมหนึ่งนะมันแค่หนึ่งความสนุกแค่นั้นเอง แล้วคุณจะอยากเดินไปต่อเรื่อยๆและสม่ำเสมอมากขึ้น อารมณ์ข้อที่สามนะคะคืออารมณ์ความสุขหลายๆคนเนี่ยกว่าจะมีความสุขก็ต้องดิ้นรนทำงานหาเงิน เอาเงินไปซื้อบ้านซื้อบ้านแล้วค่อยมีความสุขกันปะคะกว่าเราจะได้ความสุขมาเนี่ยเราต้องผ่านหลายสมการมาก แต่ถ้าคุณเลือกที่จะมีความสุขเลยตอนนี้สุขแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะคุณจะเห็นว่าความสุขของคุณจะเริ่มใกล้ตัวมากขึ้น เมื่อความสุขอยู่ใกล้ตัวคุณความสำเร็จก็อยู่ใกล้ตัวคุณเช่นกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย